ก็ก็ซีรีส์เราออนไปตอนเนื้อนอนก็คือถือโอกาสนี้ในการที่แบบว่ามาเดินพรมแดงแล้วก็มาเจอแฟนๆแล้วก็ถบบว่าเหมือนมาเชิญชวนให้ช่วยกันดูซีรีส์ของเราด้วยครับไอโกะพิชภิญญาโภธานอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นในการแบบนห้นมาเดินพรมแดงด้วยกันแบบครั้งแรกเลยเพราะที่ผ่านมาเหมือนได้ไปเดินกับผมโคนกับทีมผมเดียวกันที่สุดน้องติดงานอะไรแบบนี้ไม่ได้ ก็ดีใจที่ได้มากันครับเรารู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆมันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่มีโอกาสมาเดินพรมแดงนะครับครั้งแรกในนามของเนนามของริชภรริจในธรรมดาครับผมสีดีของเราความรับใช่ดีมากเลยจริงเปล่าสนุกสนุกใช่ไหมถ้าสนุกก็ฝากดูเยอะๆครับผมฝากบอกว่าฝากบอกต่อฝากอะไรอย่างนี้เนาะแบบแก้งแกล้งส่งผิดในกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยเออ หายเหนื่อยวเลยนะหายแตาการที <h <h ่เราก็หายไม่ไหเนาะดีใจเจาดีใจดีกว่าเหมือนว่ามันก่อนที่มันจะออยก็ไม่ได้มีความกดดันมีความเครียดก็คือหนูหมันเป็นคลายความกดดันไปเปราะหนึ่งหายเหนื่อยไปเยอะเหมือนกันเลยก็ดีใจครับที่แชร์ตอบรับมาเป็นแชร์แบบดีแล้วก็บอกว่าแฟนๆจะติดตาม ก็เล่นแล้วมันรู้สึกแบบให้พลังบวกกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่าคนดูไม่ได้ชอบเพราะว่ามันเสพง่ายด้วยอะไรแบบนี้รู้สึก MV หน่อยเองรอสักพักหนึ่งรอได้หรือเปล่าดูหรอยังดูแล้วใช่ไหมที่เราทำไหก็เป็น MV เป็นเพลงประกอบนะครับชื่อเพลง Make a Wish ครับผมให้พี่ยูโดก็มาเล่น MV ให้ด้วยใช่ใช่เป็นเป็นการที่ผมเล่น MV เพลงแรกของชีวิตผมนนั้นผมไม่เคยริเริ่มาก่อนเลยนี่เคือเพลงแรก ขอบคุณกระแสตอบรับนะฮะที่แบบว่าคนชอบชอบการแบบหวานตัดขากัน,นก็นขอบคุณมากครับผมก็รู้สึกดีใจใครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับก็ฝากไปฟังกันเยอะๆนะครับผมว่าจริงๆเยอะเนี่ยเราก็จะมีเพลงซึ่งเป็นเพลงของพี่พีทด,ด้วยก็ฝากด้วยนะครับ ไม่อาชีพไม่อาชีพไม่อาชีพคือเราไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาแหละไปเชียร์เขาอะไรเงี้ยเพราะวันจริงเราไม่ได้ไปก็วันนั้นเราว่างพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแวะเข้าไปหาเขาตั้งใจว่างค่ะตั้งใจว่างด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็ต้องแบบรู้จักนะว่าเราจะว่างหรือว่าเราจะไปแต่คือไม่ได้มาหาผมดยวงไงมามาหาผมด้วยมีปีเตอร์แพนมีผมเก้าด้วยจริงเหรอไม่เหรอบ้าหรอ อยังไงพวกเราก็ถือว่าเป็นการจับจับคู่จิ้นคูจิ้นกันแบบีมามาขนานันก็ก็หวังว่าเป็นคู่จิ้นไหมเราก็ไม่หวางขนาดนั้นแต่ว่าเราสุดเราเป็นืบนเป็นเป็นพาร์เนอร์เป็นอาเระเป็นพาร์เนอร์ที่ดีต่อกันแล้วก็แบบเล่นซีรีส์ด้วยกันก็หวังว่าแฟนแฟเนี่ยจะแบบให้การตอบรับกับคู่ของเราอาจจะไม่กับต้องจิ้นหรือแบบอะไรอย่างนั้นแต่ว่าชื่นชอบในผลงานของพวกเราเราก็ดีใจแล้ค เขาเขาขายเขาบอกว่า,าเขาป้ายยาผมเต็มที่เลยก็ไปเนี่ยได้แต่ออตอนนี้เขาก็อยากได้แล้วนะนนด้วยังไงดน่อไหมแต่สวามจริงไหมฮะคือตอนแรกคือเราอ่ะจริงๆเราเป็นคนชอบกล้องอยู่แล้วเรารู้สึกว่ากล้<ม>องกล้องตัวเนี้ยมันก็เป็นแบบคอามแพ็งกง,ง,ง,ง่ายแล้วถ่ายออกมาแบบนฟิล์มสวยเหมือนกันอะไรเ,เงี้ยแต่วา่าคือเราก็เพิ่งซื้อกล้องไปเรารู้สึกว่าเราต้องสืบคนจิงตัวเองว่าเราไม่ได้อยากได้เราไม่ได้อยากได้อะไรเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวเราช่วยได้เองอะไรรยงเี้คับ เขาซื้อมาให้ของขวัญวันเกิดนี่ขอเลยเหรอขอนี่คือขอต่อหน้าเลยขอต่อหน้าเลยลุกไปก้าวปุแบบนี้เราดูมันทำดูเด่นดูเด่นดูเด่น ่าซีรีส์ของพวกเรานะฮะครับเทคเอาวิชภารกิจในเทวดานะครับผมก็ทุกวันพุธถึงทุกตรงทางช่องวิวนะคนเบดูแอคชั่นก็เหลืออีก5ตอนก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ด yep> ูเนี่ยเราไปดูตอนหนึ่งแล้วหลังนั้นก็มาดูกันทุกอย่างแต่กพิ่งบตอนกลงันตอฝาทุกคนด้วยนะครับาทุกคนดยแล้วก็ที่หนทุกคนดูฝากด้วยนะครับปติตามเทคอวิชารกิจในเทวดาด้วยนะครับ